สวัสดีค่ะ พบกับแบงค์อีกเช่นเคย วันนี้เราก็จะมาสอนเกี่ยวกับการเล่น cardio แบบรวม ซึ่งวันนี้เทรนเนอร์เซตท่าให้ทั้งหมด สาม ท่า ซึ่งปกติเราต้องทำติดต่อกันเลย เพื่อที่จะ burn กล้ามเนื้อ แล้วก็ burn ไขมัน ถูกต้องไหมเทรนเนอร์
ใช่ครับผม อันนี้จะเน้นอ่าหัวไหล่นะครับ
หัวไหล่
ใครอยากไหล่ชัดๆนะครับ
แล้วก็ กล้ามเนื้อหน้าท้องด้วยใช่ไหม
ท้องล่างด้วยครับผมใช่ครับ
ท้องล่างเรามาเริ่มกันเลย อย่างแรกเราจะมาเริ่มกันที่ท่า
ครับผม
burpee ใช่ไหมเทรนเนอร์
ใช่ครับผม
เราจะทำทั้งหมด สิบ ครั้ง
สิบครั้งก็พอครับผม
เดี๋ยวเราจะมาต่อด้วยที่การท่าเชือก แล้วก็ท่าสุดท้ายคือการ sit up บริเวณที่
ท้องล่างท้องล่างครับ
ท้องด้านบนท้องล่างด้านบน โอเค เดี๋ยวเริ่มกันเลยค่ะ
ครับ
เราต้องหันหน้าทางนี้นะถูกต้อง
ครับผมเดี๋ยว
โอเค เราเริ่มกันเลยค่ะ
ได้ครับ หนึ่งอึ๊บโห สอง สี่ ห้าอึ๊บ หก เจ็ด แปดอึ๊บ
เก้าและสิบค่ะ
ครับผม
อ่าหลังจากนั้นไปต่อกันยังท่าเชือกเทรนเนอร์ต้องมาถ่ายด้านหน้าค่ะ
ครับผมมาเลยครับ จัดเลยฮะ
ตรงนี้เทรนเนอร์แนะนำว่าจับเชือกขึ้นมาแล้วก็
จริงๆถ้าเราหยุดถ่ายอย่างเงี้ยมันจะไม่เห็นเชือกไง
โอเค
ต้องถ่ายมาโอเคครับรีบไปครับผม
ค่ะ งอตัวเล็กน้อยใช่ไหมคะ
ครับใช่ครับ ครับผมไม่ต้องงอครับผมก้ม
ก็ ยืดแขนให้ตรงถูกต้องนะคะ
ครับผมใช่ครับ
ทำกี่วิคะ
ยี่สิบเนาะ
นับด้วยนะคะ
สิบมาเอ๊บสิบเอ็ด สิบสอง สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ
โอ้โห เทรนเนอร์บอกว่าได้ความรู้สึกร้อนบริเวณไหล่ทำให้กล้ามเนื้อเราชัดขึ้นและก็แข็งแรงค่ะ
ครับผม ต่อไปครับ ท้องล่างครับ ท้องล่างเล่นยังไงครับผม
แบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ทำกี่ครั้งดีคะ
สิบห้าครับผม
หนึ่ง
โอ้ยดูนะครับ เล่นแป๊บเดียวแขนมาเลยเนี่ยเห็นไหมฮะ
สอง สาม สี่ ห้า
สิบ หนึ่ง สอง
และสุดท้ายคือห้าค่ะ เคล็ดลับคือเราทำช้าๆกล้ามเนื้อจะได้เห็นชัดๆถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับผมถูกต้องครับผม
ค่ะ เดี๋ยวถ้าทำแบบนี้ครบสี่เซตเราก็จะได้กล้ามเนื้อสวยทั้งบริเวณแขนและท้องสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะ
ครับผมใช่ครับ
บ๊ายบายค่ะ